อ๋อแล้วทำไง
เนี่ยแค่ตัวนี้
ทองแดงชุบเงินกลายเป็นนวะเหรอ
ครับ เปลี่ยนสีแล้วครับอันนี้แบบไอ้ที่ออกคาบทองที่ครูบาศรีวิชัยจำได้ไหม
อ่า
มันจะมีรุ่นหนึ่งที่ออกเป็นครูบาศรีวิชัยที่ออกคาบทองอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ่าเนี่ยครับแต่เนี่ยเขาเล่นกันเนี่ยเขาเรียกว่ากระไหลทองเก่า
อืม
ถ้าเกิดเราจะเอาแก่แล้วก็แช่ไปอีก
อืม
เนี่ยเป็นนวะแก่เงิน อันนี้ยังมีเหลือบๆทองอยู่พี่ก็เอาแปรงลูบๆหน่อย
ทำได้เลยเหรอ
ทำได้ครับ น้ำยาผมเข้ายันเนื้อ
อืม
ก็เฮียประเสริฐเจอผมครั้งแรกเขางง
อืม
ประเสริฐพญาไม้นะ
อ๋อ โอ้ยมันกลับไปเลย
เนี่ยนวะ
กลายเป็นนวะเลยเหรอ
นวะแก่เงิน
โอ้โหเฮ้ย
ก็เฮียประเสริฐไม่เจอไม่ไม่ไม่เชื่อผมนะเขาเจอผมครั้งแรกเขาให้ให้ผมไปหากลับบ้านที่ผมผิดกับเขาผมไม่ได้เข้าไปหาเขา
นี่ทำทำทำทองแดงให้เป็นนวะได้ใช่ไหม
ได้ครับ อาจารย์ดูผิวไฟไหมผิวสีลูกแบบลงแบบอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
นี่พี่เหรียญป่ะอ่านี่นะครับเดี๋ยวล้างเอาตั้งแต่ล้างอ่ะที่ขายตั้งแต่ล้างอ่ะอ่า
อ่าก็นี่นี่คือไหน
อ่า
ก่อนล้างใช่ไหม
อันนี้ตั้งแต่อันนี้เหรียญเดิมๆมาจากแต่อ่า
อ่าเหรียญเดิมๆอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วจะทำให้มันเป็นไง
ผมจะทำให้กลายเป็นผิวไฟแดงๆก็เป็นสีไอสีลุ้ง
ทำให้เป็นสีรุ้งกันนะ
อ่าสีลุ้งเสร็จมามาลมดำได้ได้ทั้งหมดสิบสามเนื้อ
เอออ่าอ่าลองดูลองดู
อ่าได้ ผมไม่ได้อยู่ที่นี่ก่อนอยู่รับ
อืม
ก็ทำงานให้อาจารย์หลอดอยู่ที่วัดวัดไอ้วัดแจ้งนอก
อืม
เนี่ยลางแล้วรูปความเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
พอพี่เล่นพักแท้อยู่แล้วบนคอพี่ก็แท้หลายองค์แล้วเนี่ย งาพี่อยากให้เก่าวะเดี๋ยวบอกวิธีแต่งให้
ทำไงทำไง
น้ำมันทอดกล้วย
อ๋อมันทอดกล้วยน่ะเหรอ
อ่าแต่คือว่าไม่ต้องคั่วเหมือนสมัยก่อน
อ๋อเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนขนาดนั้นเลยอ่ะ
น้ำยาผสมเอง ก็ไหลทองพี่เห็นผมทำทองยิ่งหนาวอะ
เหรอ
พี่รู้จักเปียกทองไหมล่ะ
อือฮะ
ผมรับจ้างทำอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวขอเบอร์หน่อยดิ
ได้ แต่ตอนสองสามวันนี้นะผมไม่อยู่กลับเหนือื
อ ม
เอาแบบช็อตเด็ดเลยแบบจะมีงานประกวดอยู่แล้วเนี่ยอีกสองวันเนี่ย
อืม
ที่หายี่ห้าตตวัฒน์
อืมมีมีที่บ้านมี
งานทองคำเลยพี่ลงทุนประมาณหมื่นหนึ่งเป็นทองคำแท้ๆเลย ไอ้ที่เขาขายองค์ละแปดแสนเขาฝีมือผมนี่แหละผมถึงขึ้นพานทิพย์ไม่ได้
อืม
ปูทองคำแล้วพี่ห้อยคอโชว์เลยยี่ห้าตตวัฒน์เพราะมันมันบล็อกเดียวกันนี่ พี่ลงทุนซื้อทองคำเปลวอ่ะเข้าประหลอด
อืมอืม เออเดี๋ยวขอเบอร์หน่อยนะ
นะ แล้วบ้านพี่อยู่ไกลไหม
ไม่ไกลไม่ไกล
แต่ผมไม่ขึ้นห้างนะผมบอกไว้ก่อนไม่ขึ้น
อืม
แต่ที่เชียงใหม่ขึ้นอยู่
อืม
มีงานสั่งเนี่ยล้าง
เฮ้ยมันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ก็น้ำยาผสมเองครับสูตรตัวเองมีคนมาขอซื้อสูตรห้าแสนไม่ขาย
อ้าวไม่ขายอ่ะ
ก็ตอนตอนนั้นมีตังค์พี่ ก็น้ำยา
อันนี้มันมันเกิดจากอะไรเนี่ยเคมีเหรอ
เคมีล้วนๆเขาผมปู่โรงงานแล้วพี่
จริงป่ะ
จริงเขาเปียกทองถ้าเกิดพี่เห็นเปียกทองปลาไหลทองพี่หนาวกว่านี้อีก อันนี้ชุดรับแขก
ตายห่าละมึง โอ้โหไม่ได้เอาพระมาวะเออมีมีมีเดี๋ยวว่าจะเอามาล้างให้หน่อยให้นั่นหน่อยมีมีทองแดงเล็กอยู่
ก็ให้ผมล้างให้ก็ได้พี่จ่ายค่าตัวผมก็ได้มีกี่เหรียญเดี๋ยวทำให้
มีหลายเหรียญ
ช่วงนี้กำลังหิวอยู่จะไปแทงม้าแข่งวันเสาร์เนี้ย
เออ
เนี่ยยกขึ้นผิวไฟ
ทำ เออ ไอ้เชี่ยมึงเล่นกลหน่อยวะเนี่ย
ไม่ก็เห็นเห็นอย่างนี้นี่แหละ
เออ
ต่อไปก็เป็นสีลุง
เอาไม่เป็นสีลุงเหรอ
ก็แสดงนะเขาผสมที่น่าจะเคยรู้จักนะ
อืมอืมอืม
ไม่ได้ขึ้นผมหรอก
เอ้ยเดี๋ยวโน้มล้มล้ม
ขวดนั้นมันจะงบ
นี่เราจะทำให้มันเป็นสีลุงใช่ไหม
หลวงพ่อเกษมจะเป็นสไตล์อย่างเงี้ยปีสิบแปด
อ๋อ เออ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 
<laughs> ก็ไว้ให้เลือกสีได้เลยอ่ะ นี่สีลุง
เออเป็นสีลุงเลย
เนี่ยหลวงหลวงหลวงพ่อทิม
เวน
สีน้ำตาลก็ทำได้น้ำตาลอ่อนนะ
เหรอทำให้เป็นเงินทองแดงให้กลายเป็นเงินได้ไหม
ได้หมด
จริงว่า
จริงเดี๋ยวจะทำอันนี้ผมไล่เนื้อพี่ดูแต่นั้นดูแต่อยู่แต่นั้นเนื้อ
เออ ได้มานี่ได้ไงเนี่ย
ผมวิ่งหาเงินแทงม้าแข่งมารอบล็อกผมทำบล็อกพระอยู่บล็อกคอปเลเซอร์เดี๋ยวจะผมจะหยิบบล็อกให้ดูหาโกหก
เหรอ
เดี๋ยวหยิบมาให้ดู
บอกอะไร
บล็อกของหลวงพ่อเสริมงามอยู่ที่ลำปางเขาเนี่ยองค์ละพันกว่าผม
มึงจะทำบล็อกเจ้าสัวนะกูยิงกระบาลเลยนะ
ไม่ทำ
นี่ฮะ
มีที่ทำฝีมืออยู่ เดี๋ยวพี่เขาคุยกับผมด้วย
ได้ได้ แค่นี้ก็แย่อยู่แล้วโอ้โหขนาดนี้เลยวะ
อันนี้บล็อกนี่ของแท้นะเล่นองค์ละพันกว่า
อืม
ลองดูได้ว่าเหมือนไม่เหมือน
กูว่าไอเตี้ยติดต่อไปทำบ้างแล้วไอ้เหี้ย
ยังครับอันนี้ผมทำเฉพาะส่งเขานี่ร้อยเมตรเมตรละสี่ร้อย
อืม อืม อืม
ผมอยู่เงี้ยดีแล้ว
อืม
เพราะผมยังอยู่ข้างบนไม่ได้
แน่นอนวะ
เพราะทุกวันนี้อยู่รอบนอกอ่ะ
อืม
เอาเหรียญมาครับแต่ไม่
นี่มาในชุดเท่าไหร่
ชุดละสองร้อยเอง
สองร้อยกูว่ามึงโกหกแล้วเชี่ยมเงาอะไรมาขายเนี่ย
ครับ
เฮ้ยแต่มันมันมันขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
โอ้ตายหาพระเจ้า
ผมว่าพี่พระแท้น่ะพี่
มีมีพระแท้หมดแหละเขาให้มา
ให้ พี่เหมาค่าตัวผมเลยวันนึงอ่ะไปนั่งทำให้พี่อ่ะเปียกทองก็ทำให้เนี่ยของมีไอ้ทำไอ้เปียกทองก็ได้
อืม อืม
หาเงินแทงม้าแข่งพูดตรงๆเลย
เล่นม้าขายม้าดีกว่ารวยกว่า
ไม่เอา อ่าต่อไปลมดำ
ลมดำอ่ะ
อาทิตย์ก่อนถ้าเกิดไปสนามมาได้หกแสนกว่าสามตัว
อ่าต้องทำลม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 ดำอ่ะ
อาทิตย์ก่อนไม่ได้ไปที่ร้าน
อืม
เธอพี่จะตั้งเครื่องช็อตเหรียญที่เขาว่าช็อตเหรียญเป็นสีนู้นสีนี้ที่บอกผมเนี่ยเดี๋ยว
ทำได้เหรอ
ก็ผมเป็นคนตั้งให้เฮียประเสริฐท่าพระจันทร์
บาปนะไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่บาปอ่ะพี่
ตายห่า
เราทำพระแท้คืนสภาพเดิม
อ๋อทำพระแท้คืนสภาพเดิมมึงจะไปปลอม
แต่ถ้าเกิด
นั่นน่ะสงสาร
เนื้อเอาผมต้มเนื้อเนื้อดินเนื้อผงนี่เป๊ะ ยิบเลยนะพี่ นี่จังจิ๊บจิ๊บนี่ชุดรับแขก
โอ้โหมึงทำได้ขนาดนี้เหรอ
นี่ชุดรับแขกพี่
ตายตาย
มีชุดเจ็ดช็อตเด็ดวันนี้อีก
เอาแหวนพี่ทำให้มันเป็นทองเลยวะเนี่ย
ได้หมด ได้หมดพี่ผมตั้งแค่ให้พี่พี่เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
พี่มีตุ้มหู